ก็ยินดีมากที่คณะจักรยานอ่าชื่ออะไรนะอะไรต่างๆชมรมจักรยานเสรีไทยครับครับผมและวันนี้เพื่อนๆให้เกียรติมาเยือนถึงทั้งเทคโิโลินบุรีด้วยวันนี้จักรยานยังมาไม่ถึง้าเราเถึงมาอรไรนี่จะข้ามสะทานกินนะฮะเราข้าวหลังบ้านเลยอะไรนี่เขาจะเด็กนิดเดียวต้องมาหอาไว้เมื่อพอดีน้ำมันมาท่วมเลย ครับผมผมอยากจะเอามาทางนู้นดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยสุดที่ก็พาเขาเที่ยวตลาดก่อนครับครับครับไปเชื่อมตลาดให้ไปไปใช้สตังค์หน่อยนักเทคโนโลยีหน่อยอาจจะเสียค่าเรือด้วยนะแล้วก็มานี่นะแต่ที่นี่ไม่ต้องเสียสตังค์คือคือตอนนี้เจ้าของเรือกรจดีแกให้ฟรีก่อนเพราะว่าแกจะหลอกเราว่าเดี๋ยวต่อไปกูเอามึงแน่ เดี๋ยวกลับบ้ัญชูกาญะกองบัญทหารเรือนะขั้นตอนรับอย่างเต็มที่เลยนะครับนี่คือบ้านดนตรีบ้านดนตรีบ้านดนตรีเอาของตัวเราด้วยตัวเราเอาเด็กเด็กด้วยเด็กๆด็กมาเรื่อยๆปกนี้นะเด็กๆประจำที่เมืองไทย